ข้อ สิบสี่ นะคะ สังเกตว่าเราจะไม่เห็น situation หรือสถานการณ์และชื่อเลย ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะ เราก็ข้ามข้อ หนึ่ง ไป เราก็มาแปล situation หรือสิ่งที่เขากำหนดมาให้เลยก็คือ A ถูกไหม A บอกว่า thanks แปลแค่นี้พอค่ะ อันอื่นแปลไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ thanks ขอบคุณนะ ขออีกอันนึง help นะคะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของคุณนะ ใช่ไหมอ่าหรือขอบคุณที่ช่วยแค่นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย B จะตอบว่าอะไรเขาขอบคุณมาค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ thanks so much ขอบคุณมากนะ โอ้ A ก็ขอบคุณ B ก็ขอบคุณได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ถูกไหมอ้าว ต่อไปข้อที่สองค่ะ let me help ปล่อยให้ฉันช่วยเธอเถอะ อ้าว ก็ช่วยมาแล้วนะคะ ดังนั้นอันนี้ไม่เข้ากับบริบท เพราะฉะนั้นตัดออกได้เลยเนาะ แล้วข้อที่สามค่ะ no problem อ๋อ ไม่มีปัญหาเลย ไม่ต้องกังวลนะ ได้ไหมเออ อันนี้ได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่เพื่อความแน่ใจ I would love to ฉันก็อยากนะ ฉันก็อยากไปเหมือนกัน อะไรเงี้ย ฉันก็อยากกินเหมือนกันได้หมดเลย ไม่เกี่ยวกับบริบทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยคือข้อที่สามค่ะ